เอาเลือด มาปักตรงจุดๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรือประมง ปลาทูอีวันนั้นนะ
เวลาซ้อมเรือเนี่ยซ้อมขึ้นไปนี่ไปนี่ไปวัดโคกสลุดนั่นน่ะ
อย่ามองตาสิ
มันมุบไปแล้ว
อย่ามองตาสิ จิ้มมันมองอ่ะ
ไม่เป็นไรมันฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว ไปถ่ายรูปเดี๋ยวเราถ่าย
ว่าแล้วตัวเท่ามึงเนี่ย มึงหน่อยเดียวบอกแล้ว
โอ้แล้วจะเป็นยังไงนะ
มองอยู่นะ มองอยู่นะ
ไอ้ ฟิง แบบที่หัว แบบที่หัวที่มองที่แต่ละ วัดใส่ลายไอ้ ระวังห่างเด้อ
นี่ครับตอนนี้เราได้ตัวน้องทองดำแล้วนะครับ ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ เวลานี้ จับตัวส่งคืนนะครับสถานที่นะครับ
พิจิตร
วัด
วัดไม่มีรอยก่อการ
มีสบตามีสบตา
จิ้มลูกแกง
ยิ้มมันมีหรือเปล่ามึงดูดีป่ะนะ
มาที่มา
กลับบ้าน
ของชุดบางกรรมเขามาก็คือจบเลยครับ ของผู้ใหญ่อ่ะผู้ใหญ่ก็มายัง
เขาน่าจะกลับไปแล้วป่ะ
ไม่กลับ
เก็บเครื่อง
ใครเก็บ
ไม่ใช่เขาไปเก็บกง
ใช่เครื่องใครเก็บ
ไม่รู้
ผมนี่แหละเป็นคนไปแบกขึ้นมาซุกอยู่ในป่า
ไอ้เจ้าทองดำขึ้นมาเนี่ย
ไปซุกอยู่ในป่า
<laughs> เราปลูกกันกิน
เสื้อสามารถ
เสื้อมันนั่นแหละ
เก็บเสื้อผมไปจะไม่เก็บหมด เวลาปลูกมันจะปลูกแค่นี้
ปลูกแค่ช่วงจมูกนิ้วเนี่ย
ขี้หมา
ช่วงลูกตาเนี่ย
เรียกกองขี้หมา
ขอบคุณทีมบางกำด้วยนะคะ
ขอบคุณครับมืออาชีพเคยจับบางกรรมมันแหกไปทีแล้ว โอเค
แล้วเครื่อง
อุ้มดีอุ้มดีจิ้มเออ
จิ้มอยู่ที่จิ้ม
เขายกคนไหน
เครื่องเอามาจากแกงคาวไปไหน
โอ้ตามเครื่องใหญ่
ตะแกรงขึ้นมาแล้ว เหลือเครื่อง
นี่
ถ่ายให้ผู้ใหญ่หน่อยดิมา
มาผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่มาครับ
ถ่ายให้ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
พี่โพถ่ายผู้ใหญ่
ต้มไปหลายหม้อแล้ว
กล้องเขา นี่
เล่นเอาเราเหนื่อยหลายวันเลยนะ
จำๆเอ่ะ เออ นี่หล่อๆกันทุกคน
หล่อจังเลยเนาะคนอุ้มเนี่ยยิ้มหน่อย
เหนื่อยมาหลายวัน
โอเคครับ
มามา
อันนี้เขาไปปล่อยที่บ่อเก่าเลยป่ะเนี่ย
ไม่บอกเอาเขาส่งคืนครับ
แล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนเนี่ย
เขาจะให้เราไปไว้ที่พิจิตรครับ
ต้องมีลายลักษณ์อักษรไปป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเขายัง
ไปถามประมงก่อน
งี้
ต้นไป
เอาไปปล่อยที่บ่อเก่านะ
ครับ
บ่อเก่า
มันก็ออกพี่ มันยังไม่
คือต้องทำให้มันออกไม่ได้อ่ะ เพราะ
เสื้อสามารถ
เสื้อมันนั่นแหละ
เก็บเสื้อผมไปจะไม่เก็บหมด เวลาปลูกมันจะปลูกแค่นี้
ปลูกแค่ช่วงจมูกนิ้วเนี่ย
ขี้หมา
ช่วงลูกตาเนี่ย
เรียกกองขี้หมา
มีสบตา มีสบตา
ยิ้มมันมีไหมเปล่ามึงดูดีป่ะนะ
มาจิ้มมา
กลับบ้าน
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ